ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
2 วันผ่านไปในพริบตาตามการคาดการณ์ของจักรพรรดิสวรรค์ ปรมาจารย์กูใช้เวลาเพียง2 วันในการมาถึงถังแห่งตะวันออก อย่างไรก็ตามแทนที่เขาจะไปหาใครสักคนที่อยู่ในสามอาณาจักรใหญ่เขาปรากฏตัวที่ด้านหน้าของพระราชวังโดยตรง เจียงวู่เฉิงเตรียมตัวตาย เสียงที่ดังก้องของเขาแทรกซึมเข้าไปในม่านพลังและดังขึ้นอย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจากถังแห่งตะวันออกรวมกันอยู่ภายในพระราชวังพวกเขาทรงพลังกระตือรือร้นอย่างมากหลังจากรู้ว่าเจียงวู่เฉิงยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงจากสภาพที่หดหู่และเซื่องซึมก่อนหน้านี้ตอนนี้พวกเขาเคารพเจียงวู่เฉิงมากเสียยิ่งกว่าจักรพรรดิเซียว ผู้เชี่ยวชาญภายในพระราชวังต่างเดือดดาลหลังจากได้ยินเสียงของปรมาจารย์กู มันเป็นใคร สารเลวตนใดกล้าที่จะยั่วยุปรมาจารย์เจียงวู่เฉิง แม้แต่จักรพรรดิสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสามอาณาจักรก็ยังไม่กล้าที่จะพูดกับปรมาจารย์เจียงวู่เฉิงด้วยน้ำเสียงแบบนี้ ช่างแสวงหาความตาย มาดูกันว่าปรมาจารย์เจียงวู่เฉิงกำจัดชายคนนี้อย่างไรเสียงของการสนทนาดังกระเพื่อมไปทั่วทุกมุมของพระราชวัง ภายในพระราชวังผู้ที่เฝ้ารอคำตอบของสามอาณาจักรต่างก็ขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงของปรมาจารย์กู เสียงนี้ไม่ใช่ผู้ปกครองของทั้งสามอาณาจักรใหญ่มันเป็นใคร จักรพรรดิเซียวรู้สึกสับสน แต่ในไม่ช้าเขาก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับผู้ที่อยู่ด้านนอกพระราชวัง ปรมาจารย์กู ใบหน้าของจักรพรรดิเซียวมืดมน ปรมาจารย์กู เจียงวู่เฉิงรู้สึกสับสนตำแหน่งเดียวที่มีคำว่าปรมาจารย์ในตำแหน่งคือ18ปรมาจารย์แห่งความวิหารแห่งความว่างเปล่าศิษย์พี่ใหญ่ของเขาเสวียหลิงเทียนเขาเองก็เป็นปรมาจารย์กระบี่โลหิตในบรรดาปรมาจารย์ทั้ง18เจียงวู่เฉิงตอนนี้เรากำลังมีปัญหา เสียงของจักรพรรดิเซียวลึกล้ำ ข้าเพิ่งได้ข่าวว่าชายที่ยั่วยุเจ้าอยู่ด้านนอกคือปรมาจารย์กู่ หนึ่งในปรมาจารย์ของวิหารแห่งความว่างเปล่า แม้ว่าเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับศิษย์พี่ของเจ้าแต่เขาก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังและเป็นตัวตนที่น่านับถือ เขาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์เต๋าระดับ3ที่แข็งแกร่งที่สุดในฐานะสมาชิกของวิหารแห่งความว่างเปล่า ปรมาจารย์กูไม่ควรมีส่วนร่วมในการสู้รบระหว่างสามอาณาจักรใหญ่กับถังแห่งตะวันออกข้าเองก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับเขาทำไมเขาจึงมาที่นี่เจียงวู่เฉิงเริ่มสับสนมากขึ้นเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแม้แต่น้อยจักรพรรดิเซียวหัวเราะอย่างขมขื่นเขาคือศิษย์พี่ของปรมาจารย์กูจือที่เจ้าเพิ่งสังหารไปเมื่อ2 วันก่อนอะไรช่างเป็นเรื่องบังเอิญเจียงวู่เฉิงตกใจ เขาไม่คาดคิดว่าปรมาจารย์กูจือจะมีศิษย์พี่เช่นนี้ข้าเพิ่งรู้เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้ในรายละเอียดจักรพรรดิเซียวหัวเราะเจ้าสามารถถามศิษย์พี่ของเจ้าเกี่ยวกับตัวตนของเขา เมื่อพวกเขาเป็นสมาชิกของนิกายเดียวกันพวกเขาควรจะคุ้นเคยกันดีดูเหมือนมันจะเป็นแผนเจียงวู่เฉิงพยักหน้าจากนั้นเขาก็หยิบแผ่นหยกส่งข้อความออกมาเพื่อส่งข้อความถึงเสวียหลิงเทียนศิษย์พี่เป็นอย่างไรบ้างเจียงวู่เฉิงทักทายเขาอย่างไม่เป็นทางการเสวียหลิงเทียนตอบสนองหลังจากนั้นชั่วครู่ ฮ่าฮ่าเป็นเวลากว่าพันปีที่ข้าไม่ได้ยินเสียงของเจ้าข้าเคยคิดว่าเจ้าเสียชีวิตในสงครามครั้งก่อนจนกระทั่งอาจารย์ของเราบอกเราว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่เสวียหลิงเทียนรู้สึกยินดีผู้ที่อยู่โลกภายนอกต่างคิดว่าเจียงวู่เฉิงตายแล้วเนื่องจากจักรพรรดิเซียวไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเจียงวู่เฉิงยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามในฐานะศิษย์พี่ของเจียงวู่เฉิงเสวียหลิงเทียนก็สามารถรับรู้รายละเอียดได้จากซวนยี่เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อพบว่าเจียงวู่เฉิงยังมีชีวิตอยู่ศิษย์พี่ข้าอยากจะถามท่านเกี่ยวกับใครสักคนเจียงวู่เฉิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเจ้าต้องการจะถามถึงใครเสวียหลิงเทียนถามปรมาจารย์กูเจียงวู่เฉิงตอบปรมาจารย์กูเสวียหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจทำไมเจ้าจึงอยากรู้เกี่ยวกับเขาพูดตามโครง ข้าได้สังหารศิษย์น้องของเขาไปเมื่อ2 วันก่อนและตอนนี้เขาก็มาเพื่อฆ่าข้าเจียงวู่เฉิงยิ้มและพูดเข้าใจละเสวียหลิงเทียนพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับศิษย์พี่ของปรมาจารย์กูชื่อของเขาคือปรมาจารย์เต๋ากูจือเขาและปรมาจารย์กูมาจากนิกายเดียวกันนิกายของพวกเขาถูกทำลายเมื่อนานมาแล้วและพวกเขาก็เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวทั้งสองคนโชคดีและกลายเป็นปรมาจารย์เต๋าอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นอย่างไรก็ตามข้าได้ยินมาว่าพวกเขาแยกทางกันเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่มีใครรู้พวกเขาไม่ได้พบกันมาหลายปีแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าพวกเขามาจากนิกายเดียวกัน แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่พวกเขาก็ยังเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องจากนิกายเดียวกัน ไม่น่าแปลกใจที่จะตามล่าเจ้า เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะศิษย์น้อง ชายชราคนนี้แปลกประหลาดอย่างยิ่ง เขาทำอะไรก็ตามที่เขาต้องการแม้ว่าเขาและข้าต่างก็เป็นปรมาจารย์ของวิหารแห่งความว่างเปล่าและเราก็เคยกันมา 2-3 ครั้ง เราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนักเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์อย่างมากเขาจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเจ้าคือศิษย์น้องของข้าก็ตาม และชายผู้นี้ก็ทรงพลังเช่นกัน เขาเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดเป็นอย่างมากเขาเป็นอันดับสองจากปรมาจารย์ทั้งหมดแม้แต่ข้าก็ยังยากที่จะเอาชนะเขา อย่าปล่อยให้เขาเข้าใกล้เจ้าละ เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดเจียงวู่เฉิงคิดและพูดต่อขอบคุณท่านสำหรับคำแนะนำไม่เป็นไรข้าแน่ใจว่าเจ้าจะรับมือเขาได้แต่จงระวังให้ดีเสวียหลิงเทียนเตือนเขาอีกครั้งข้าจะพยายามเจียงวู่เฉิงพยักหน้าและตัดการสนทนาเจียงวู่เฉิงศิษย์พี่ของเจ้าว่าอย่างไรบ้างจักรพรรดิเซียวหันไปมองเจียงวู่เฉิงและถามผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆก็หันมามองเจียงวู่เฉิงไม่เป็นไร ไปพบปรมาจารย์กูกันเถอะเจียงวู่เฉิงตอบอย่างยิ้มแย้มด้วยคำพูดเหล่านี้เขารีบออกจากพระราชวังคนอื่นๆก็ทำตามขณะที่พวกเขาออกมาจากม่านพลังเจียงวู่เฉิงก็พบชายที่ยืนอยู่บนอากาศตรงหน้าเขา เขาเป็นชายวัยกลางคนที่หน้าตาดีแต่มีผมสีเงินเหมือนผู้สูงอายุสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับเขาคือดวงตาที่คมชัดและทิ่มแทงของเขางั้นนี่ก็คืออาจารย์กูเจียงวู่เฉิงรู้สึกประทับใจในออร่าที่เป็นเอกลักษณ์ของชายคนนี้เขาพบว่าออร่าของชายคนนี้ค่อนข้างคล้ายกับอาจารย์ของเขาซวนยี่ยกเว้นก็แต่ซวนยี่จะดูกร้านโลกมากกว่านี้แต่ปรมาจารย์กูผู้นี้เต็มไปด้วยความไม่แยแสปรมาจารย์กูเจียงวู่เฉิงโค้งคำนับน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมเจ้าคือเจียงวู่เฉิงปรมาจารย์กูหันไปมองเจียงวู่เฉิงเขาจับจ้องไปที่เจียงวู่เฉิงราวกับว่าเขาสามารถมองทะลุร่างของชายหนุ่มได้กูจือเป็นศิษย์น้องของข้าเขาทำสิ่งที่อับอายและสมควรตายแต่เขาไม่สมควรที่จะถูกเด็กที่อายุน้อยกว่า 2,000 ปีฆ่าปรมาจารย์กูกล่าวอย่างไม่พอใจปรมาจารย์กู พ่อตาของข้าคือจักรพรรดิของถังแห่งตะวันออกและศิษย์น้องของท่านกำลังช่วยเหลือสามอาณาจักรใหญ่ที่พยายามกำลังทำลายอาณาจักรแห่งนี้เมื่อเขามาท้าทายข้าข้าก็รับคำท้าและฆ่าเขาในระหว่างการประลองนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการต่อสู้ระหว่างเรากับสามอาณาจักรใหญ่โปรดยกโทษให้แก่การกระทำที่หยาบช้าของข้าด้วยท่านปรมาจารย์กูท่านคือหนึ่งใน18ปรมาจารย์ของวิหารแห่งความว่างเปล่าข้าไม่คิดว่าการที่เจ้าจะเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมเจียงวู่เฉิงกล่าวด้วยในยำเสียงที่แผ่วเบาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวิหารแห่งความเปล่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวข้าไม่สนใจการต่อสู้ของเจ้ากับสามอาณาจักรใหญ่แต่เจ้าได้สังหารศิษย์น้องของข้าข้าต้องการจะล้างแค้นให้แก่เขาแต่เนื่องจากเจ้าอายุน้อยกว่าข้าอย่างมากข้าจะไม่สร้างความลำบากให้แก่เจ้ามากเกินไป15 นาทีหากเจ้าสามารถต้านทานข้าได้15 นาทีข้าจะปล่อยเจ้าไปและจะไม่พูดถึงการแก้แค้นอีกปรมาจารย์กูตะคอกและกล่าวนั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจเจียงวู่เฉิงกล่าวเขาเห็นได้ว่าปรมาจารย์กูไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับศิษย์น้องของเขามากนักเขาอาจจะมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับข้าเพราะหน้าที่ของเขาในฐานะศิษย์พี่และเขาก็ไม่ได้สนใจมากนักว่าจะฆ่าข้าได้หรือไม่ในตอนท้ายไม่งั้นทำเขาจึงให้โอกาสข้ามากถึงเพียงนี้หากเขาต้องการจะล้างแค้นให้กับการตายของศิษย์น้องจริงเขาสามารถมาหาข้าโดยตรงเพื่อฆ่าข้าได้เจียงวู่เฉิงคิดตกลง15 นาทีเจียงวู่เฉิงหัวเราะอย่างมีความสุขตามท่านว่าปรมาจารย์กูเจียงวู่เฉิงพูดอย่างสุภาพแต่เขาก็พร้อมสำหรับการต่อสู้เขามีพลังมากกว่าแต่ก่อนมากเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ทะลวงเจ้าสู่เทพโบราณ3ดาวและเสื้อเกราะโลหิตสังหารที่เพิ่งได้รับมันได้เพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาด้วยเขาเดาว่าพลังการต่อสู้ในปัจจุบันของเขานั้นแข็งแกร่งพอๆกับปรมาจารย์กูแต่เขาก็ไม่แน่ใจเขาจะไม่มีทางรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนนอกเสียจากว่าเขาจะต่อสู้อย่างเต็มกำลังตอนนี้ปรมาจารย์กูคนนี้ได้ให้เขาลองแล้วเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับเจียงวู่เฉิง หลังจากต่อสู้กับปรมาจารย์กูเจียงวู่เฉิงก็จะรู้มากขึ้นเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตนเอง มาเริ่มกันเลย เจียงวู่เฉิงตะโกน ความตื่นเต้นฉายชัดอยู่ภายในดวงตาของเขา ปรมาจารย์กูแค่นเสียงอีกครั้งเขาพลิกฝ่ามือเพื่อเรียกกระบี่คู่หนึ่งออกมากระบี่สองเล่มเจียงวู่เฉิงตกใจผู้เชี่ยวชาญหลายคนของโลกเพลิงมรกตใช้กระบี่เช่นเดียวกับศิษย์พี่ของเขาเสวียหลิงเทียนอย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนที่ใช้กระบี่คู่เตรียมพร้อมที่จะตายซะเจียงวู่เฉิงปรมาจารย์กูร้องเสียงดังขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าปรมาจารย์กูเปลี่ยนตัวเองเป็นกระบี่และแยกความว่างเปล่าในพริบตาเขาเข้าใกล้เจียงวู่เฉิงและเหวี่ยงกระบี่คู่ของเขาไปที่ชายหนุ่มมันเร็วมากเจียงวู่เฉิงถึงกับผงะปรมาจารย์รวดเร็วอย่างแท้จริงเขาจะต้องเป็นหนึ่งในปรมาจารย์เต๋าระดับ3ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้กระบี่สองเล่มพร้อมกันด้วยความเร็วและดุร้ายเช่นนี้ใบหน้าของเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาเรียกดาบภูเขาโลหิตของเขาออกมาอย่างรวดเร็วและนำพลังเทพโบราณของเขามาไว้ในมือของเขาจากนั้นมันจึงไหลเข้าสู่ใบดาบกระบี่คู่และดาบปะทะกันเจียงวู่เฉิงพบว่ามันยากที่จะต้านทานแรงกดดันจากปรมาจารย์กูและอดไม่ได้ผ่อนแรงลงเล็กน้อย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ